นะถ้าอากาศดีผมก็ออได้เดินนะเดินต่อไปเป็นวิธีการหกงข้าวสวยเก็บได้นานโดยไม่ดูดคือพวกนี้บอกเลยกคร์บไลดอาอะไรที่มันคอื่อายุได้เรษฐินะไอ้ไม่เสร็จนะรู้มันทำให้ชีวิตหลายๆคนเป็จากกินวากกินนั่นกิน่กินนี้ไม่แบ้จากแบบใช้ของนแบบใช่ไหมใช่ที่แบบนิดวเกเราไม่รู้่ของมันจะกหรเลาเวลาหุงข้าวสวยเนี่ยให้เติมน้ำซ้อมใส่ชู